วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาติดเครื่องยนต์เก่ากันอีกแล้วนะครับ เครื่องที่จะติดในวันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดสามสูบ ก็เป็นเครื่องรุ่นอะไรไม่รู้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อย อย่างแรกผมก็ลองหมุนหน้าเครื่องกันเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องเนี้ยเหมือนจะหมุนไม่ได้รอบ บางทีเครื่องที่ไม่ได้สตาร์ทนานๆเนี่ย ตรงบริเวณกระบอกสูบอาจจะเกิดสนิมขึ้นได้ เดี๋ยวผมจะลองยกเครื่องออกไปนะครับ แล้วก็หมุนหน้าเครื่องดูอีกทีหนึ่งก็ดูเอาแล้วกันเครื่องตัวเล็กมากๆนะครับ ก็คนคนเดียวเนี่ยยกได้สบายเลย หลังจากนั้นผมก็ลองหมุนเครื่องดูอีกรอบ เครื่องก็หมุนฟืดๆหน่อยนะครับ ผมก็ใช้แรงกระแทกลงไปสุดท้ายเครื่องก็หมุนได้ปกติ หลังจากนั้นผมก็ชักไม้วัดนะครับ ดูน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็มีนะครับ แต่ว่าสภาพเนี่ยดูไม่ได้เลย ดูจากสภาพแล้วเนี่ยเครื่องไม่น่าจะติดได้นะครับ จากนั้นผมก็ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ดูว่าไดสตาร์ทเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่า สรุปแล้วไดสตาร์ทยังใช้งานได้อยู่นะครับ ต่อมาผมก็มาต่อน้ำมันดีเซลเข้าเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันสิว่าเครื่องจะติดได้หรือเปล่า อ่ะ เข้าหัวเลยเนี่ยติดแล้วติดแล้ว เข้าหัวอัดเข้าหัว สรุปสตาร์ทครั้งแรกเครื่องยังไม่สามารถสตาร์ทติดได้ เดี๋ยวสตาร์ทครั้งที่สองผมจะลองเผาหัวช่วยดู เดี๋ยวมาดูกันสิว่าเครื่องจะสามารถสตาร์ทติดได้หรือไม่ เออ แล้วก็ปล่อย อ่ะ ควันมาป่ะ เอาปล่อย พอสตาร์ทรอบที่สองเครื่องก็ยังไม่ติดนะครับ แถมมีน้ำมันพุ่งออกมาจากก้นอ่างอีกต่างหาก งานนี้ก็เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนอีกแล้วนะครับ ก็ต้องมาเสียเวลาทำความสะอาดพื้นทำความสะอาดเครื่องอีกต่างหาก ก็เอาขี้เลื่อยเนี่ยมาลงที่น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ใช้ไม้กวาดเนี่ยกวาดไปกวาดมานะครับให้สะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็หงายเครื่องขึ้นนะครับ ดูว่ามันรั่วตรงไหน ก็มาเจอสาเหตุที่มันรั่วแล้วนะครับ ก็รั่วไอ้ตรงท่อตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร หลังจากนั้นผมก็เอาจุกยางเนี่ยมาอุดนะครับ แล้วก็ขันเข็มขัดลงไปให้แน่น น้ำมันจะได้ไม่รั่วอีก หลังจากนั้นผมก็มาต่อน้ำมันดีเซล แล้วก็มาต่อแบตเข้าเครื่องอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครั้งต่อไปผมจะใช้โซเดียกเนี่ยพ่นเข้าไปที่ท่อไอดีด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ารอบนี้เครื่องเราจะติดได้หรือไม่
เอา พี่กัน
สตาร์ทรอบที่สามเครื่องก็ยังไม่ติด ฟังจากเสียงเครื่องแล้วเนี่ยเหมือนเครื่องจะไม่มีกำลัง เดี๋ยวรอบนี้ผมจะอัดน้ำมันเครื่องเข้าไปที่ท่อไอดีด้วย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารอบนี้เครื่องจะติดได้หรือเปล่า
เราอยากช่วยดิ ขัดดิขัด พอดิพอ
สตาร์ทรอบที่สี่สตาร์ทจนไดสตาร์ทจะพังแล้วเครื่องก็ยังไม่ยอมติด ผมก็เลยตัดสินใจถอดแป๊บหัวฉีดเบอร์สิบเจ็ดแล้วทำการสตาร์ทเครื่องเพื่อดูว่ามีน้ำมันดีเซลไหลออกมาจากแป๊บไหมผลปรากฏว่าแป๊บสูบหนึ่งไม่มีน้ำมันไหลออกมาเลย ส่วนแป๊บสูบสองกับสูบสามมีน้ำมันไหลออกมาแต่แบบว่าน้อยมากเป็นหยดๆผมก็เลยมาถอดแป๊บน้ำมันตรงปั๊มดีเซลเพื่อดูว่าแป๊บมันตันหรือว่าปั๊มมันเสียกันแน่ผลปรากฏว่าพอถอดน็อตเบอร์สิบเก้าตรงปั๊มน้ำมันเหมือนจะมีน้ำผสมกับน้ำมันดีเซลไหลออกมาแถมมีสีเหมือนสนิมอีกต่างหากพอลองแยกกล่องแยกดูก็จริงๆนะครับมีน้ำผสมกับน้ำมันแล้วก็มีสนิมในปั๊มอีกต่างหากผลสรุปว่าที่เครื่องตัวนี้เนี่ยไม่ติดเพราะว่าปั๊มดีเซลเนี่ยเสียนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ยินเสียงเครื่องตัวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมมาต่อ อี พี สองให้